ตรีโหยหวนรวนคำทำนองรัก เสียงใดจับ กินได้ หัวใจลวง สั่นสถาน ผ่านคำร้อง อันบาดสวง แห่งห้องห่วง ทัชมาฮาล ดังดวงใจ
มันคงเหมือนทัชมาฮาลนุ่มนวลเหมือนพรมวิเศษ เนรมิตให้ได้ดังใจเหมือนมีตะเกียงวิเศษ พ่นพ่นเข้าไปกี่อาคมก็พ่นเข้าไปเสกและสรรมาซะจนหัวใจระทกระทวย เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลังการ เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ่นพ่นเข้าไปกี่อารมณ์ก็พ่นเข้าไปเสกและสรรมาซะจนหัวใจระทกระทวย วิไลสมาราวิไลสมารารักนะจ๊ะรักนะจ๊ะแล้วเราสัญญาเลยวิไลสมาราพูดจาสรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่ที่เธอเลยไม่ต้องมา เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลัง เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ้นพ้นผู้ไปกี่ขาดำก็พ้นผู้ไปเสกสรรมาซะจนหัวใจระทมระทวยวิลสมาราวิลสมารา พ้นคู่ไป คู่ไปกี่ขาดก็คู่ไปเสกและสรรมาซะจนหัวใจระทมระทวย วิลสมาราวิลสมารารักนะจ๊ะรักนะจ๊ะเล่นเราสักเคลิ้มเลยวิลสมาราพูดจาสรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่ที่ใจเลยไม่ต้องมา วิลสมาราวิลสมารารักนะจ๊ะ เล่นสักเคลิ้มเลยวิลสมาราพูดจาสรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่ที่ใจเลยไม่ต้องมา วิลสมารา
โอ้ เรียนเชิญพี่เจมส์ด้วยนะครับ ต้องเรียกว่าบอลิวูดก็มา
เอาใครชอบวงนี้เสียงมา โอ้พี่เค
ที่เชิญพี่เจมมาด้วยเพราะว่าลูกลูกสาวพี่เจมนี่รุ่นนี้เลยใช่ไหม
ของผมนี่เจ็ดแปดขวบประมาณนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าความสามารถของทีมนี้ไม่ธรรมดา
ประมาณนี้เลย ใช่ไหมครับ
ต้องถามคณะกรรมการครับพี่เคครับว่าดูโชว์เสร็จแล้วเอาก่อนถามกรรมการคนดูชอบไหมฮะ โอ้โห ความกดดันทั้งหมดตกที่กรรมการเลยครับพี่เค
ครับ ต้องถามน้องก่อนอยากฟังคอมเมนต์จากพี่อะไรครูอะไรดีกว่า
พี่ปอ
พี่ปอเลยไม่ต้องถามเลยใช่ไหม
ครับผมพี่ปอแต่งตัว
ขอ
ขาวบริสุทธิ์นะครับลักษณะเหมือนเจ้าบ่าวมองจากตรงนี้ไม่ใช่เจ้าบ่าวนะครับ
ครับ
เจ้าที่นะฮะ
ฮ่า
พี่ปอครับ คอมเมนต์น้องหน่อย
ครับผมโอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือมันมันสุดยอดมากมันเป็นโชว์ที่มันเหมือนไม่ใช่โชว์สำหรับการประกวดแล้วครับน้องๆคือมันเป็นโชว์ที่สามารถเอาไปโชว์ต่างชาติได้เลย เอาไปโชว์แบบเวทีใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ มันอลังการมากแล้วก็มันมาทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่อง prop นะครับ แต่มันเป็นเรื่องของทักษะของน้องๆด้วย คือตอนแรกอะผมอะแอบกังวลว่า ด้วยวัยที่ต่างกันของแต่ละทีมเนาะมันก็อาจจะมีเรื่องของทักษะความแข็งแรงที่ไม่เท่ากัน เราก็รู้สึกว่าเออเราจะเราจะตัดสินยังไง แต่พออ่าทีมนี้มาปั๊บทุกอย่าง มีคำมีคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่าเด็กกับผู้ใหญ่ไม่ได้มีความสามารถแตกต่างกันเลยครับวันนี้ต้องชื่นชมความแข็งแรงแล้วก็ความสามารถของน้องๆทีมนี้จริงๆ เต้นคมอ่าไม่ไม่ใช่แบบพี่เจมส์นะครับ
ครับผม
ครับผมเต้น
อันนี้ออกแนวออกกำลังกายหน้าโลตัส
คือแข็งแรง inner ดีนะครับ แล้วก็เขาไม่มีหลุดเลยไม่มีแบบจุดที่ทำให้เราแบบละสายตาได้เลย อันนี้ต้องชื่นชมนะครับ แล้วก็ ไอเดียก็ดีธีมก็ดีนะครับ ไม่เหมือนเด็กที่มาแข่งในวันนี้
อืม
สุดยอดมากๆ ชื่นชมจริง ๆ ครับผม
สุดยอดนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอตัวแทนนิดนึงขอขอขอคำถามเว
ไปแข่งที่ไต้หวันมาค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างผลงานตอนนั้นของทีมเรา
ก็สุดยอดมาก ๆ ค่ะ ทุกคนก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ได้ประสบการณ์มาฮะ
นี่
สุดยอดมาก
ไปมาเมื่อไหร่ครับไปมาเมื่อไหร่
ได้ที่หนึ่งค่ะ
โอ้ยได้ที่หนึ่งเลย สุดยอด
ถามว่าไปมาเมื่อไหร่ตอบได้ที่หนึ่งค่ะ
<laughs> ไปมานานหรือยังครับ
ปีนี้ปีนี้
อ่า
ปีนี้แหละค่ะ
เอาปีนี้โอเคครับ
อ่า ครับ
<laughs> เก่งมาก
แล้วปีหน้าไปไหนคะ ปีหน้าไปไหนคะ
ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอ่า
ต้องการสปอนเซอร์ไหมคะต้องการสปอนเซอร์เพิ่มไหมคะ
โกอินเตอร์โกอินเตอร์เดี๋ยว
การค่ะ
ครับผม พี่ปออัดฉีดน้องสักสี่ห้าหมื่นได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวพี่ปอจะไปขอสปอนเซอร์จากพี่เจมส์นะพี่เจมส์นี่โอ้โห พร้อม support น้องๆทุกคนเลย
การไฟฟ้าเลยครับผมกฟผเลยครับผม
<laughs> ถูกต้องครับผม เออนะครับ สุดยอดจริง ๆ วันนี้ครับ
ครับผมปรบมือหน่อยขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่านอกจากความสามารถของ
โสดแต่คิดเป็นร้อยไม่คิดเป็นร้อยกินทางไหนทีนี้ ก็ได้เวลาย่อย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  อุ้ยเสียงเกิดเกิดของแม่ยังเต็ม รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้มีความสุขมากครับผม
ปรบมือให้กับกรรมการแล้วก็ศิลปินของเราก่อนครับน้องปอนนบครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับพี่เคของเรานะฮะขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับถึงเวลาในการประกาศรางวัลนะฮะแม่เมาะ Dance Contest นะฮะ
อ่ารวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
รวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะยัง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 ระหว่างนี้พี่ปอครับ
อ๋อยังยังยัง ครับ
เอ่อเมื่อกี้ลงไปข้างล่างรู้สึกยังไงบ้างครับชาวลำปางของเรา
น่ารักน่ารักครับผมหน้าตาดีกันเยอะเลยนะครับชาวลำปาง
อ่ะฮะ หน้าตาดีไหนใครหน้าตาดีส่งเสียงพี่ปอหน่อย
อ่า
ไหนใครหน้าตาไม่ดีเงียบๆหน่อย
เออ
โอ้โหหน้าตาดีก็กรี๊ด
ครับ
หน้าตาไม่ดีก็กรี๊ดนะฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับมาเจอชาวลำปางจริงๆลำปางก็เป็นคนที่ผิวพรรณดีหน้าตาน่ารักอัธยาศัยดี
ครับ คือตอนแรกมาถึงก็คิดว่าลำปางจะหนาวมาก
ครับเมื่อวานผมถามไปแล้ว
<laughs> ครับผมแต่ที่ไหนได้ลำปางสวยมาก
เป็นยังไงบ้าง เออเอาแต่จริงๆแล้วเนี่ยลำปางก็ถือว่าเป็นเมืองผ่านที่มีวัฒนธรรมค่อนข้างแข็งแรง
ใช่แล้วก็แบบมาถึงอ่ะเราไม่เคยเห็นวิวที่แม่เมาะนี้ด้วยสวยมากนะครับวิวที่กฟผแม่เมาะคือเรามองไปเนี่ยมันเหมือนเราอยู่แบบ
สวย
บนดอยสูงๆแล้วแบบเราคนเมืองไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับพอมาถึงก็ประทับใจมากครับผม
แน่นอนไม่อยากทะเลาะกันนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ปอแจกเป็นหมวกแล้วกันนะครับจาก อี แก นะครับหรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับมอบของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กที่กล้าแสดงออกนะฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยปรบมือ ขอบคุณคุณปอด้วยครับปรบมือ
ครับขอบคุณนะครับทุกคนครับ
อ่ะคุณปอครับเอาน้องเอนจี้ลงไปก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยวคุณต้องให้ใครสักคนแล้วแหละวันนี้
ครับอันนี้ผมเก็บกลับบ้านเองนะ
บ้าเหรอโอกาสนี้ครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะประกาศรางวัลนะฮะกับการแข่งขันครับแม่เมาะ Dancing Contest ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ประกาศรางวัลคุณอภินพกุลวงศ์หรือคุณเค
ครับบอกเลยว่าเป็นทุกอย่างนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เปิดงานจนประกาศรางวัล
ใช่ดีนะที่ไม่เป็นโค้ชแบบดูเด็กๆเต้นด้วย
ครับ อ๋อเต้นด้วยใช่ไหมครับลำดับแรกเลยครับขอเรียนเชิญทั้งแปดทีมบนเวทีเลยครับ อะไรครับ
มี Banana Girls นะครับมี
ทาง
The Pixie B นะครับ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น นะครับ Tarento
อ่าถอยหลังใช้ลำโพงเป็น อ่านี่ น้องๆทุกคนฟังนะครับถอยหลังถอยหลัง
The Memory Kid นะ
มาถึงแนวของของ
ลำโพงนะ
ของลุงไหมต้องเป็นลุงแล้วไหม
โอเค ของอาดีกว่าไหมโอเคถอยหน่อยถอยหน่อยลูกถอยหน่อยถอยหน่อยอ่ะดูเส้นไว้ลูก
อ่าถอยที่หนึ่งนะครับได้แก่ ลุ้นนานมากเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับ Memory ครับ ประกาศนียบัตรพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท นะครับเมมโมรี่นะครับรางวัลชมเชยนะครับ
เป็นสามสาวนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าจำได้น้องจะขึ้นมาพร้อมกับเก้าอี้สามตัวมีเป็น prop ด้วยนะฮะ
อ่าใช่ครับก็เก้าอี้ก็หยิบหยิบข้างด้านล่างนี่แหละครับ
อ่ะเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนนะครับ
ครับ ครับรางวัลชมเชยทีมที่สองนะครับไม่เรียงคะแนนนะครับได้แก่ที
ทีม
ม
ทีมอะไร
ขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม เหมือนกันครับเมเวอริกครับ แสดงความยินดีกับเมเวอริกด้วยนะครับและเมมโมรี่ด้วยนะครับ
น้องตะโกนดังอย่างดังเลยครับเย้ได้ตังค์แล้ว
จะพอค่าชุดสำหรับทีมนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
ครับผมมันคือความภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
นะครับและเวทีนี้เราหวังว่าจะต่อยอดให้น้องๆกลายเป็นมืออาชีพในอนาคตนะฮะ
ใช่ครับ
มีบางคนเริ่มเก็บ prop เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ครับผม
ครับ รางวัลชมเชยนะครับทีมที่สามนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีม
ทีม
พิกซี่บี
เย้
น้องดีใจยิ่งกว่าได้รางวัลชนะเลิศอีกนะครับ
ใช่ครับ แต่งตัวเก๋มากเลยลูก
ใช่ครับ เหมือนเพิ่งเพิ่งเลิกเรียนมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มามาที่นี่เลย
เราได้เห็นนะครับถึงความสามารถของน้องๆครับแต่จุดเริ่มต้นกว่าจะถึงวันนี้คือซ้อมกันหนักมาก นะครับต้องขอบคุณแรงสนับสนุนจากผู้ปกครองด้วยนะครับ
ครับ เรียกว่าเบื้องหลังของความสำเร็จตรงนี้มีที่มานะครับ ครับขอบคุณนะครับพิกซี่บีนะครับ
ขอบคุณครับ
รางวัลชนะเลิศโทษครับรางวัลชมเชยโทษครับรางวัลชมเชยลำทีมที่สี่ครับทีมที่สี่
ชมเชยทีมที่สี่จะของทีม
เป็นของทีม Banana Girl ครับ
เราก็เริ่มงงๆนะครับว่า Banana Girl เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะครับเพราะว่าตอนเขาเล่นเนี่ยเขามีเอ่อ support team มาด้วย
ใช่ครับ
เย้
น้องบอกแค่ได้โชว์ก็มีความสุขแล้วรางวัลไม่เกี่ยว
แต่ส่วนตัวผมว่าเขาเต้นคมมากนะครับเต้นแรงมากนะฮะ
อ่า นะครับ ตอนนี้เหลือนะครับ G Monster บี อาร์ เอ็ม เซเว่น Baby G และ Talento
ครับ
นะครับมาดูครับ รางวัลชมเชยทีมที่ห้านะครับทีมที่ห้าได้แก่
ได้แก่
Talento ครับ ตอนนี้จะเหลือ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น นะครับ G Monster และ Baby G นะครับ
ขอบคุณครับปรบมือให้กับนักกีฬาหน่อยฮะ
เอาเดี๋ยวเป็นนักกีฬาด้วยต้องแข็งแรงนะถึงจะเต้นได้ในขนาดนี้นะครับทาเลนโต้นะครับและรางวัล
ใช่ครับ
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับเงินรางวัล สี่พัน บาทนะครับ ได้แก่ที
ทีม
มทีมไหนดีคร
ทีมไหนัดี
บ Baby G สี่พัน นี่ไม่รู้จะพอค่าชุดน้องคนแรกหรือเปล่านะครับ
ไม่น่าจะนะครับเบบี้จีน่ารักมากนะฮะ
น่ารักมากเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ทีม support หลังบ้านด้วยนะฮะ
ครับ
อยากได้ไปเล่นที่บ้านมากเลยนะครับ
ขอเชิญขอบคุณนะครับเป็นทีมแสดงความยินดีกับ Baby G ด้วยนะครับน้องชะลันตานะครับเป็นผู้รับ รางวัลไปเลยนะครับ ดีใจมากเลยนะครับโชว์ฟันด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น และ G Monster ด้านหน้าเลยครับ
มาครับ
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยหน้ากระดานสองฝั่งเลยครับมาลุ้นกันว่าใครจะได้ รางวัลชนะเลิศหน้ากระดานสองฝั่งเลย
โอเคครับถอยหลังนิดนึงครับเดี๋ยวตกไฟนะครับถอยหลังนิดนึงอย่าเลยเส้นสีแดงนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพไม่สวยนะฮะ
อ่า
ยืนขนาบข้างนะครับคุณ สุชาติไว้นะครับ
ครับ
ไหลเสมอกันครับนี่
มีมีทีม support ด้านหลังนะครับและที่ผมจะประกาศคือรางวัลชนะเลิศนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ที
ทีม
ม
ทีมทีมอะไร
ที
ทีมอะไร
ม
ทีมอะไรครับ
G Monster และรองชนะเลิศคือ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น ครับ โอ้เสียงหายเลยครับลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ แสดงความยินดีกับ G Monster ด้วยนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับ แปดพัน บาท
โอกาสนี้ครับต้องขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการนะครับผู้มีเกียรติของเรานะครับอาจารย์ต้นแล้วก็เรียนเชิญคุณหนึ่งและคุณปอครับขึ้นถ่ายรูปนะครับกับ
ครับถ่ายภาพด้วยนะครับ
ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายที่หนึ่งก่อนถ่ายที่หนึ่งก่อนนะครับ โอ้ลุ้นจนเสียงหายเลยนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายภาพกับ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น ด้วยนะยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับรวมถึงคุณเคด้วยครับ
ครับ
ประกบข้างเลยฮะกับการแข่งขันครั้งนี้ฮะ
อ่าพี่ปอมาด้วยนะครับ
ครับ เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ต้นนะครับแล้วก็ครูหนึ่งนะครับ ท่านคือรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจกรรมพิเศษครับคณะวิทยาการการจัดการครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับแล้วก็เรียนเชิญครูหนึ่งนะครับจากโรงเรียนวัดเวรุวันนะครับ
ครับแสดงความยินดีกับ G Monster ด้วยนะครับเสียงหายเลยนะครับผมนะครับลุ้นนะครับ
ตอนนี้รบกวนคุณเคเข้าประกบด้านข้างด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวขอเดี๋ยว บี อาร์ เอ็ม เซเว่น รอแป๊บนึงนะครับ
อ่า กองกลางนะครับ อ้าวเฮกันหน่อยหนึ่งสองสามเย้ วู้ เรียบร้อยไหมครับ
ครับ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น นะครับเรียนเชิญถ่ายภาพด้วยนะครับขอบคุณ G Monster ด้านหลังก่อนนะครับ
อ่ะ
G Monster ด้านหลังก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพรวมด้วยนะครับเดี๋ยว G Monster รบกวนถอยหลังนิดนึงครับแล้วก็
อ่า อ่าให้ให้ บี อาร์ เอ็ม เซเว่น รับรับรางวัลรองชนะเลิศก่อนนะครับ
สำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรับไปเลยครับเงินรางวัลมูลค่า หกพัน บาทพร้อมใบประกาศนะฮะ
ครับ
และนี่คือ บี อาร์ เอ็ม จี เซเว่น เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับประกบถ่ายรูปกับผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับเรียนเชิญคุณเคด้วยนะครับ
ครับเป็นเชิญผู้บริหารกฟผนะครับ ถ่ายภาพด้วยได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพรวมนะครับระหว่างท่านคณะกรรมการนะครับผู้จัดงานนะครับแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับเป็นภาพหมู่มวลนะฮะ รวมถึงคุณปออันนบด้วยนะครับ กิจกรรมแบบนี้อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆนะครับสนุกไหมทุกคน สนุกไหมทุกคน
อาเรียนเชิญทุกท่านอยู่ก่อนนะครับใครอยากอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าคุกเข่าได้นะครับน้องๆมาอยู่ด้านหน้าเลย
มาเลยครับพี่ๆครับ อ่าเรารู้ว่าพวกคุณ
อ่าอยู่ด้านหน้าเลยนี่จะได้จะได้สวยๆนะครับ
เรารู้ว่าพวกคุณเก่งเรื่องของการ balance เวทีอยู่แล้วนะครับ
อ่า ถ้าอยู่ด้านหลังไม่ชัดนะครับถอยหลังทุกคนถอยหลังก่อน
อ่ะถอยหลังนิดนึงครับอย่าเลยเส้นแดงครับเดี๋ยวตกไฟครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาดูให้อ่าเป็นอาแล้ว
อ่า อ่าใครรู้ว่า
คุยกับคุณเคได้ใหม่นะครับกล้องไหนครับกล้องกลางนะครับ หนึ่งสองสามเย้ ขอเสียงนักกีฬาหน่อยทุกคน สุดยอดมากๆครับ
ก็เรียกว่าเป็นเยาวชนเป็นกำลังสำคัญของจังหวัดลำปางต่อไป
วิดีโอได้ไหมครับเอาวิดีโอได้ไหมครับดูวิดีโอพี่เสื้อขาวตรงกลางนะครับ
อ่า ตรงกลางนะครับตรงกลาง
วิดีโอนะครับหนึ่งสองสามเย้
รู้สึกว่าเราเราจะย้อนวัยนะครับ อยู่บนเวทีแล้วรู้สึกว่าอายุเฉลี่ยจะน้อยลง ครับขอบพระคุณกรรมการนะครับครูหนึ่งครูต้นนะครับพี่ปอนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ตุลสุชาติด้วยนะครับ ครับ
ขอบคุณครับปรบมือให้กับนักกีฬาทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับปีหน้าพบกันใหม่ครับแม่มอเฟสปีหน้านะครับ
และวันนี้ครับขอบคุณด้วยครับคุณเคครับหรือว่าคุณอภินพกุลวงศ์นะครับนี่คือประธานชมรมกีฬาส่งเสริมสุขภาพกฟผแม่มอฮะขึ้นเข้ามาจัดงานครั้งนี้ครับปรบมือให้คุณเคด้ว
ขอบคุณครับ
ย
ต่อไปก็จะ
เอาละครับ
คอนเสิร์ตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณเคครับ
เป็นเวลาที่หลายท่านรอคอยนะครับ ผมขออนุญาตมอบเวทีให้กับ พี่เจมส์เลยนะครับ และขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณเคครับเอาแหละขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับคุณแสงล่าชัยยานนท์นะครับญาติรอที่ประตูทางเข้านะครับคุณแสงล่าชัยยานนท์ครับ